ให้อยู่ ใน ระบบ พิกัด เชิงขั้ว เหมือนเมื่อกี้ โจทย์ให้ x มา โจทย์ให้ y มา เขาให้หาพิกัดเชิงขั้ว หา r เซตา หา r จากสูตร r กำลังสองเท่ากับ x กำลังสองบวก y กำลังสอง แล้วก็แทนค่า คราวนี้จะวุ่นวายกว่าข้อที่แล้วเพราะว่ามันเป็นเศษส่วน ยกกำลังสองทั้งเศษแล้วก็ส่วน 3เครื่องหมายลบจะกำลังคู่หาย3กำลังสองเป็น9 4กำลังสอง 4 4 16ยกกำลังสองให้หมดทุกตัว3กำลังสองเป็น9กำลังสองกับรูท ตัดกันหาย4 4 16ตัวส่วนเท่ากันแล้ว ข้างบนรวมกัน36ส่วน16 r เดียวเท่ากับบวกลบ36ถอดรูทได้6 16ถอดรูทได้ 4ได้บวกลบ r ตัดได้อีก3ส่วน2 นี่นะ6กำลัง2 4กำลัง2ได้ r ละ มาหาเซตา แทนเซตาเท่ากับ y ส่วน x แทนค่าไป y 3 รูท3ส่วน4ส่วนด้วย x ก็คือส่วนด้วยลบ3ส่วน4แต่เราไม่ส่วน มันเป็นเศษส่วนซ้อน พี่จะเปลี่ยนหารกลายเป็นคูณ แล้วก็กลับเศษเป็นส่วน ปกติเนี่ยมันต้องหารด้วยลบ3ส่วน4หารด้วย x แต่พี่ไม่หาร พี่เปลี่ยนหารเป็นคูณ ยกขึ้นมาคูณ แล้วก็กลับเศษเป็นส่วน ก็กลายเป็น 4 ส่วนด้วยลบ3ลบมันอยู่หน้า3เหมือนเดิม เลขก็ตัดได้ เลขตัดได้ เครื่องหมายห้ามตัด ห้ามย้าย ข้างบนเหลือ รูท3ข้างล่างเหลือลบ1ทีนี้ ทดนะ แทนมุมอะไร เครื่องหมายลบยังไม่ต้องเอาไปคิด แทนมุมอะไร หาเซตาก่อน หาเซตา แทนมุมอะไรมีค่าเท่ากับ รูท3มุมอะไรนะมีค่าเท่ากับรูท3รูท3รูท3ตัวนี้ ก็คือแทน60องศา ที่ทดไว้ก็ได้60แต่คำตอบยังไม่ใช่60เพราะว่ามันเป็นเครื่องหมายลบ เหมือนเดิม เอาพิกัดฉากที่เขาให้มาเนี่ยมาพอต x ติดลบ x ติดลบอยู่ฝั่ง ซ้าย y ติดบวก ดูเครื่องหมาย y นะ หน้า y เป็นเครื่องหมาย y เป็นเครื่องหมายบวก บวกแสดงว่าอยู่ฝั่งบน พอตแล้วอยู่ในคอลัมน์ที่2 คอลัมน์ที่2เนี่ยต้องเอา180ลบเซตา เพราะฉะนั้น 180 ลบเซตา เซตาคือ 60 ได้มุม 120 ได้คำตอบแล้ว 120 องศา อย่าลืมใส่องศานะ ถ้าเราต้องการแปลงองศาให้เป็นพาย เอาองศาที่เราต้องการแปลง คูณพายหาร 180 แล้วก็ตัด 2 พายส่วน 3โอเค ได้เซตาแล้ว แล้วก็สรุปมาเหมือนเดิม มาดูตัวอย่างต่อ เปลี่ยน ให้เป็นเชิงขั้ว วิธีทำ โจทย์ให้พิกัดฉากมา หาเชิงขั้วคือหา r เซตา หา r จากสูตร r กำลังสองเหมือนเดิม x กำลังสองบวก y กำลังสอง คิดเลขคิดเลข ยกกำลังสองทุกตัว ส่วนเท่ากันแล้วข้างบนรวมกันได้ r เดียวเท่ากับ บวกลบ 4 ส่วน 3ได้ r แล้วมาหาเซตา แทนเซตาเท่ากับ y ส่วน x แทนค่าไป y ก็คือลบ2รูท2ส่วน3ส่วนด้วย x เป็นหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน ตัด3ตัด2ตัด รูท2ตัดหมดเลย ข้างบนเหลือลบ1ข้างล่างตัดหมดเหลือ1ทีนี้มาทดนะ แทนมุมอะไรมีค่าเท่ากับ ลบยังไม่ต้องไปคิดแทนมุมอะไรมีค่าเท่ากับ1แทนมุมอะไร มีค่าเท่ากับ1แทนมุมอะไรนะ ย้อนกลับไปดู คือแทนกี่องศา45แทน45ได้1ได้45เก็บไว้ก่อน45จากนั้นเหมือนเดิม เอาพิกัดฉากที่เขาให้มาเนี่ยมาพอต ดูแค่เครื่องหมาย x ติดบวกอยู่ฝั่งขวา y ติดลบอยู่ข้างล่าง พอเราอยู่ในคอลัมน์ที่4คอลัมน์ที่4ต้องเอา360ลบเซตา360ลบเซตาคือ45ได้มุม315องศา คำตอบก็คือ315องศา ถ้าอยากให้สุด แปลเป็นพาย คูณพาย580แล้วก็ตัดเลข เอาแม่5 5 6 5 3 5 3 15 5 6ก็เหลือ63พาย ส่วน36เอาแม่9 4 3 6 9 7 6 3ได้7พาย ส่วน4โอเค ได้เซตาแล้ว แล้วก็สรุปเพราะฉะนั้น เราจะแปลงจากพิกัดฉาก เราจะเปลี่ยนเป็นเชิงขั้ว R ได้4ส่วน3เซตาจะตอบ 315 องศาก็ได้ หรือจะตอบ7พายส่วน4ก็ได้ ตอบ7พาย ส่วน4แล้วกัน โอเค